สวัสดีค่ะวันนี้ก็พบกับช่อง Nurse&Nice Stories นะคะ วันนี้เราจะมา เที่ยว
เที่ยวที่ไหนคะ
ที่
สวนนงนุช
สวนนุชนะคะ
นี่ดูดิค่ะไปดู
ไม่เอาไม่อยากเข้าไปใกล้
ทำไมอ่ะ
กลัว
กลัวอะไร นี่
แล้วต้องมีตั๋วก่อนไม่ใช่เหรอคะ
ใช่ นี่ต้นคริสต์มาส <laughs> โบกมือบ๊ายบายเหรอ
ได้
เดี๋ยวเราไปซื้อตั๋วก่อน
เราจะเข้าไปแล้วนะคะ
เพื่อท่านโดยเฉพาะเลยนะครับ
สแกนสองใบพี่ผู้หญิงพาเด็กเข้าช่องบ้าน
รอบพิเศษวันนี้นะครับหากันชมไม่ได้นะครับหาดูไม่ได้เลยนะครับ
ไป
ฝั่งนี้ขึ้นจอขึ้นมาเลยครับเรามาเลยนะฮะ
โน่ดูช้างเขามีการแสดงช้าง
ได้ชมความน่ารักนะครับความแสนรู้ของน้องช้างนะครับ กับน้องช้างนะครับซานต้าวันนี้นะครับรอบพิเศษเลยนะครับ
ดูช้างดูช้าง
โอเคนะครับ เตรียมพร้อมนะครับเตรียมพร้อมนะครับรอบพิเศษนะครับของน้องช้างวันนี้กับทีมงานสวนนงนุชพัทยานะครับ
ไม่กลัวนี่ยืนดู
จัดโชว์พิเศษนะรอบนี้นะครับเพื่อทุกท่านโดยเฉพาะเลยนะครับรอบพิเศษรอบนี้นะครับ
ใช่
กับธีม คริสต์มาสนะฮะเราจะมีนะครับในส่วนของซานต้านะฮะซานต้าสาวสวยนะฮะซานต้าน้องช้างนะฮะ
นี่อ่ะ
เต้นประกอบเพลงนะครับการโชว์วันนี้นะครับเพื่อท่านโดยเฉพาะเลยนะครับผม
ฮะตื่นเต้นค่ะ
Music
กลับมาแล้วนี่ น่ารักมากเลย
นะครับจบไปที่เรียบร้อยนะครับตอนนี้นะแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะสามารถที่จะ
ตอนนี้นะคะเราดูแสดงช้างนะคะ คือแบบเมื่อกี้นะคะคือพี่ได้ยินเสียงร้องเพลงพี่ก็ตกใจคือแบบพี่อะคือแบบเฮ้ยอะไรเนี่ยอะไรเอาไว้หยุดเกิดอะไรกันแน่คือแบบพี่ตกใจมากๆเลยค่ะเพราะเสียงมันดังมากเลยหูพี่เกือบแตก
เหรอ
เพราะมีลำโพงอะค่ะพี่เห็นโอ้โห ทุกคนดูตรงนั้นสิคะ
น้องช้างเต็มเล
โอ้ยให้หนูป้อนอีกแล้วเหรอพ่อ
ย <laughs> ช้างที่ไหนกัดนิ้วล่ะไนท์
ไม่อยากให้อ่ะ
เรียนไทยกันนะ
ไม่ถ่าย หลังจากที่เราไปดูตรงนั้นเสร็จนะคะ เราก็จะเดินดู
นี่
โอ้โหก้อนหินทุกคนคะดูก้อนหินตรงนั้นสิคะ โอ้เขาตั้งได้ไงคะเนี่ย มีช้างเยอะมากเลยนู่น
เจ้าลิง แต่มีเด็กกลัวช้างใช่ไหม
พี่ก็กลัวนะพี่ผ่านมาเขียวไปแล้วอ่ะ
ไปนั่งรถรางก่อนไหม
เออไปนั่งรถรางเที่ยวกันดีกว่าเนาะ
ไปนะ เดี๋ยวขากลับค่อยไล่
เดี๋ยวเราจะไปนั่งนะคะเที่ยวกันนะคะ
อืม
โอ้โอ้น้ำมันลื่นในระวัง แล้วลังหาย รถราง อะไรอ่ะไดโนเสาร์เหรอพี่กลัวนะ
นี่ดูน้องช้างอีกแล้ว
ไหนน้องช้างอ่ะ
นู่น
พี่ยังไม่เห็น น้ำตรงนี้
นี่
เดี๋ยวเราต้องใส่แล้วมาออนเขาชอบแบบใส่หัวพี่
พ่อดูก่อนพ่อจำไม่ได้ว่านั่งนี่รถรางนี้ ไปรถรางก่อน
เนี่ย
ตัวชมวิว
20 บาท
ตอนนี้นะคะเรากำลังจะนั่งรถรางใช่ไหมคะแม่
ใช่เพื่อ
จะไปชมวิวนะคะ
ชมวิวนะคะ
ฟังเขาอธิบายนะ
นี่ค่ะก็ลงจากรถรางมาถ่ายรูป
นะคะ
นะคะ ทำไมถึงเขาตั้ง คือพี่สาว
<laughs> พอแกล้งลูกอีกแล้วโอ้ย
ใจไปฮาโลวีนนั่นมันคือฮาโลวีนหรือเปล่าครับ
เดี๋ยวตกท่อลูก
นู่น อ๋อยังไม่ฝัน
ไปลองดูนะ
อันนี้คือเขาทำมาจาก
เขาทำมาจากกระถางไง
กระถา ใช่
เห็นป่ะมายืนถ่ายรูปไป มายืนดิทำปาก
เอาไปยืน
ทำปากเหมือนเขาดิทำปากเหมือนเขาดินาย ไปยืนตรงนู้นดิ
อ่ะ ฝนตก
ยืนหันหน้าบอกเนื้อถอดแมส
อ่ะไหนหันหน้าสิเออ
ไหนเนื้ออะไม่เป็นไร
อ่ะ ฮะ
เจ็บตาแม่ขึ้นตา
แมททิมตา อ่ะไปถ่ายรูปทำหน้าอ่ะฝนตก
ไปเดิน
เย้ยพอตกท่อ
ขึ้นบันไดทำไมนะถามจริง
กล้วยไม้สวยมาก
วันนี้ก็อากาศดีแต่ว่าวันนี้ ฝน ลงเม็ดๆนะคะผม
ฝนลงเม็ดๆเหรอคะ
อันนี้มันคืออะไรอะคะ อันนี้คือนก นู่นนะคะโอ้
ไหนชนต้นไม้ของเรา
ไดโนเสาร์
อุ๊ยถ่ายรูปไหม
I don't know
เอาถ่ายรูปกับแพนด้าเหรอไปพ่อถ่ายรูปให้ไนท์หน่อย
น่ารักอ่ะ ตอนนั้นนะคะที่เราไปถ่ายรูปนะคะคือฝนตก ฝนตกหนักมากเลยค่ะมันก็แบบเริ่มหนักมาเรื่อยๆเลย บ๊าบ๊า ป๊าปู แอม
ให้ดูบรรยากาศฝนตก
แล้วก็รู้สึกว่าฝนตกหนักมาก
ได้
ดูบรรยากาศ
ลูกค้าที่อยู่ด้านในนะคะประสงค์อยากนั่งจะนั่งรถชมวิวนะคะไปสถานีต่อไปนะคะ เชิญด้านหน้าได้เลยค่ะ
น้องช้างวิ่ง
หลบฝน
โอ
โอ้มันก็เปียก
้ซานต้าน้อยดูดิ น่ารักปะคะ มีมาสองตัว
ถ้าสองตัวเป็นคนกี่
ซานตาคลอสเห็นไหม
นะคะ
เขาเปียกฝนไงลูกเขาหลบฝน
มันก็ป้องกันให้นะคะ
เด็ก น่ารักมาก ดูเขาขอกิน <laughs>
มีคนด้วย มันให้ลูกอ่ะ
ดูดิพ่อจับสิ
ทุกคนค่ะน้ำท่วม
เขาหนีไปทางนู้นแล้ว
ทุกคนค่ะน้ำท่วมค่ะน้ำท่วม
ยังไงผมให้มาดีไหม มาดีกว่า ได้อยู่ในโรงแรม
ไหนจับช้างไหม
ดีความรู้ด้วย
ทำไมอ่ะ
กลัว
ไม่เห็นของที่เราไม่เห็นเราไม่ได้โรงแรมอยู่โรงเรียนเล่นกับน้ำเล่นกับน้ำ
กลัว
นี่ออกมาเห็นแล้วลูก
ฝนตก
แม่ผมมันเข้าปากมันก็เลยถอดแมส
ต้องใส่ลูกเพราะว่าเราอยู่กับคนเยอะๆเราต้องใส่แมสแหละเดี๋ยวเป็นโควิดนะ
สวัสดีครับลูกค้าพร้อมจะลุยไหมครับ
<laughs> พร้อมค่ะเดี๋ยวสิ
ก็ตอนนี้ผมต้องเอาผ้าใบลงครับผมมันจะมองวิวไม่ค่อยถนัดครับ
อ๋อ
รอแป๊บนึงนะครับโอเค
ค่ะเราลงมาจากรถรางแล้วนะคะ
ระวังลื่นค่ะ ระวังลื่นนะลูก ฝนตกหนักมาก
ใช่ค่ะฝนตกหนักมากแล้วค่ะ แต่ถ้าพี่รับเสียงเบาไปหน่อยก็ขอโทษนะคะ
มีไดโนเสาร์ด้วย
เพราะว่าฝนตกเสียงแรงมากๆเลยค่ะทุกคน
เราจะเดินชมสวนกันก่อนนะ
ใช่ค่ะ
โอเค ไปเดี๋ยวเราไปชมสวนกันก่อนนะคะ
หลังจากที่ เราลงมาจากรถรางนะคะ เราก็จะมาแวะกินมาม่าแล้วก็กินขนมนะคะ เพราะว่าร้านข้าวคนเยอะมากๆเลยค่ะทุกคน
สวัสดีค่ะ
อันนี้นะคะเขาก็จะกิน
ไอติม
ไอติมรสมะนาวนะคะ
มะนาว
มีแบบให้ดูว่านี่ค่ะแบบนะคะ ไอติมรสมะนาวนะคะ
เอามานี่อยากกินแล้วค่ะ
ไม่เปรี้ยวหรอคะ
ไม่เปรี้ยวค่ะ ไม่เห็นจะเปรี้ยวเลยค่ะ
คือนะคะพี่หิวนะคะพี่ก็เลยจะแวะมากิน มาม่านะคะคือเขาบอกเลยค่ะว่ามาม่าของโปรดพี่มากเลยคือมาม่ารสหมูสับนะคะเป็นกระป๋องนะคะสีเหลืองนะคะ
พี่เนยนะขอ พี่เนยนะขอกินกับพี่เนยได้ไหมมาม่า
โอเคได้ โอเคค่ะก็คือตอนลงมานะคะเราก็ต้องคือแบบเดินแม่กินไม่กิน เราก็ต้องคือแบบเดินเขาเรียกว่าอะไรล่ะ เดินเล่นก่อนนะคะแล้วคือแบบ คือฝนนะคะมันมีรูที่ไม่ได้ปิด หลังคาค่ะแล้ว โอ้โห
ร้อนมาก
ของใครคะ
ของหนูนั่นแหละค่ะกินอยู่คนเดียว
<laughs> อันนี้คือของพี่
พี่เนยก็จะแบ่งในด้วย
โอเครอแป๊บหนึ่ง
แกะออกได้ไหมคะ
แปะไว้ก่อนก็ได้ค่ะ รอแป๊บหนึ่งนะมันยังไม่สุก
เอ้าทำไมถึงยังไม่สุกอะ
ก็เขาให้ทิ้งไว้3 นาทีปั๊บ
โอ้โหโอเคค่ะ
ดูเล็บก่อน
ใช่ไหมคะแล้วคือแบบหลังคามาแบบเหมือนเขายังไม่ได้ปิดอะแล้วคือแบบ คือตัวพี่ก็เปียก จะเปียกไปบางแบบบางครั้งนะคะ
คุณพ่อของเราใช่ไหมคะดูนั่นค่ะไม่ยอมมาเลยค่ะ
พ่อสั่งกาแฟอยู่
พ่อค่ะสั่งกาแฟอยู่นะคะ แม่มีอะไรจะพูดไหมคะ ข้างบนนะคะคือ ร้านกินเขาเรียกว่าอะไรนะคะ
ร้านข้าว
ร้านข้าวนะคะแต่คนเยอะมากๆเลยค่ะก็จะลงมากินมาม่าข้างล่างนะคะ
โอเคเราขอตัวไปเดินก่อนเนาะ
ค่ะ กินข้าวเสร็จนะคะพี่เนทก็นั่งรถนั่งก่อนนะคะแล้วคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะบ๊ายบาย